เมื่อเช้าเนี่ยลูกสาวครูก็ถามว่าแม่เพื่อนที่ดีที่สุดของแม่สามคนน่ะมีใครมั่งอะครูก็เลยบอกมีเหมยเหมยมีป๊าป๊ามียายเหมยเหมยก็คือลูกสาวครูเองคนที่ถามอะ แล้วเขาก็พูดกลับมาหาครูว่า แม่ลืมตัวเองไปนะแม่ไม่ได้เห็นว่าตัวเองเป็นเพื่อนเหรอครูอึ้งเลย เออเหมยเหมยพูดถูกลูกจริงๆอะแม่ต้องมีตัวแม่เป็นเพื่อนถ้างั้นก็มีแม่มีเหมยเหมยมีป๊าสามคนมันทำให้ครูฉุดคิดว่าเฮ้ย จริงๆเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเราก็คือเรานี่เอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะอย่างที่ศาสนาเขาพูดมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเราคิดดีถ้าเราส่งสัญญาณดีออกไปอารมณ์ตั้งต้นเราดีเราจะดึงดูดสิ่งดีเข้ามาเฮ้ยมันก็คือเราตนเป็นที่พึ่งแห่งตนโอ้ลูกสาวครูทำให้ครูฉุดคิดตรงนี้ขึ้นมาเลยลูกสาวครูเจ็ดขวบแล้วนะตอนนี้เนี่ยเขาพูดแบบนี้ขึ้นมาบางคำเนาะเด็กน้อยหรือคนที่เรารู้จักพูดแค่คำครึ่งคำมันทำให้เราตื่นสะกิดเราได้เลยครูก็เลยกลับมาเอองั้นฉันต้องดูแลตัวเองและต้องอัพความรู้เข้าตัวเองต้องเป็นความรู้ที่ฉันต้องการไม่ใช่สเปะสปะไปเรื่อยบางครั้งครูก็ดูอะไรที่มันเลื่อนลอยไปเรื่อยบางทีเอ้า สามสี่ ชั่วโมงแล้วครูยังไม่ได้งานเลยดังนั้นครูต้องบอกตัวเองกลับมาบอกตัวเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันดูรีแลกซ์แค่หนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นไม่ได้แล้วฉันจะต้อง ทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สำหรับฉันแล้วเฮ้ยมันทำให้ครูฉุดคิดดังนั้นครูมาบอกคุณด้วยคุณจงมีตัวเองเป็นเพื่อนเนาะ อัพพัฒนาตัวเองเอาความรู้ใส่ตัวเองแล้วคุณจะได้เพื่อนที่ดีและทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยด้วยครูขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ